ชาวพฤษภนะคะในช่วง 1-15 กันยายน ดาวตัวเองนะคะมีมาตรฐานเป็นเกษตรนะการเงินก็เป็นเกษตรและมหาอุดนะคะซึ่งในเดือนนี้มันมีดาวที่เป็นเกษตรเนี่ยจรมาถึง4ดวงด้วยกันนะคะจะส่งผลนะหนึ่งในเรื่องการเงินแน่นอนนะคะจะส่งผลอย่างไรนะมีช่องทางอย่างไรไปฟังรายละเอียดในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะช่องของเราใช้หลักโหราศาสตร์ไทยนะคะซึ่งใช้แบ่งตามลัคนาราศีก่อนนะใครที่ทราบลัคนาราศีนะคะถ้าคุณลัคนาราศีพฤษภก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่ไม่ทราบลัคนาราศีก็คือดูตามวันเกิดก็คือ15พฤษภาคมถึง14มิถุนายนก็สามารถที่จะดูได้เช่นกันนะแต่อาจจะไม่ตรงทุกส่วนนะคะสำหรับช่องของเรานะคะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการพยากรณ์นะก็พยากรณ์ให้ฟังกันฟรีๆนะทุก2สัปดาห์นะคะรวมทั้งถ้ามีเนื้อหาที่จำเป็นจะต้องทราบหรือว่ามีประโยชน์ในการวางแผนชีวิตก็จะแจ้งนะคะ หากสนใจศาสตร์เกี่ยวกับด้านนี้นะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับรูปภาพนะตำแหน่งของดวงดาวนะคะจะเห็นได้ว่าตัวหนังสือสีเหลืองนะก็คือมาตรฐานที่เป็นเกษตราธิบดีนะเห็นว่าในช่วง 1-15 กันยามีดาวที่เป็นเกษตรเยอะเลยนะคะคำว่าเกษตรนะมันแปล ในความหมายก็คือความมั่นคงนะคะความสม่ำเสมอความเป็นปึกแผ่นอะไรที่ดูเหมือนจะนิ่งๆนะคะ stable ไม่พลิกผันอะไรมากก็คือเป็นความหมายของเกษตรนะทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละดาวของพวกเราเนี่ยมันเป็นความหมายของอะไรบ้างนะคะเริ่มจากดาวศุกร์ก่อนนะคะเลข6ศุกร์เนี่ย เป็นดาวประจำตัวของพวกเรานะพวกเราพฤษภเนี่ยนะคะมีดาวศุกร์เป็นอริและตนุนะดังนั้นชาวพฤษภเนี่ยเมื่ออรินะคะอริแปลว่าอุปสรรคอริแปลว่าภาระหน้าที่อริแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บอริแปลว่าเรื่องของความรับผิดชอบก็ได้ชาวพฤษภส่วนใหญ่ก็จะมีหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะไม่ว่าต่อตัวเองต่อครอบครัวต่อคนที่เรารักนะมันจะเป็นคู่กับตัวเรานะเรียกว่าเป็นคนที่มักมีภาระอยู่เสมอถ้าไม่ภาระตัวเองก็ภาระคนรอบข้างดังนั้นเมื่อดาวอยู่กับตัวเองนะแล้วก็ภาระต่างๆเนี่ยเป็นอริและเป็นเกษตรนะก็หมายความว่าณเดือนนี้นะคะก็จะมีความมั่นคงเกี่ยวกับตัวเรานะเช่น นะบางคนที่รู้สึกหมดเรี่ยวหมดแรงหรือว่าเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยก็มีแนวโน้มที่จะ เขาเรียกมีอาการดีขึ้นนะพบหมอที่ดีขึ้นหรือมีแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้นนะคะในช่วงเวลาดังกล่าวรวมทั้งเรื่องของปัญหาอุปสรรคมันก็มีเข้ามาอยู่อย่างสม่ำเสมอเช่นเดียวกันเช่นภาระนะเช่นเรื่องของการแก้ปัญหาของชาวบ้านคนรอบตัวเนี่ยก็อาจจะมีมาด้วยเพราะว่ามันเป็นเกษตรนะแต่ถึงอย่างไรก็ดีตัวเรามีกำลังนะคะก็น่าจะแก้ไขผ่านไปได้หรือในความหมายหนึ่งก็คือเป็นปัญหาเก่าๆเดิมๆซ้ำๆซึ่งเราก็แก้ได้อยู่แล้วนะคะ ต่อมานะคะดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะเป็นดาวพุธนะคะดาวพุธคือเลข4นะดาวพุธอยู่ในเรือนปุตตะนะคะณช่วงเวลาดังกล่าวมีกำลังเป็นถึงมหาอุดนะและก็เกษตราธิบดีเรียกว่ามี2หมวกหมวก2ใบในดาวเดียวกันดังนั้นเนี่ยการมีกำลังเป็นมหาอุดนะคะคือมากมายเยอะแยะสูงส่งนะซึ่ง ดาวพุธมันเป็นดาวการเงินไงเมื่อการเงินมันสูงส่งนะคะมันมากมายมันเยอะแยะก็คือเงินก้อนนะคะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินแน่นอนนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการเงินที่เกี่ยวข้องกับปุตตะคือเรือนที่ไปอยู่นะไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคลงทุนนะคะถือว่ายังพอมีดวงอยู่นะแล้วก็เรื่องของ การ ลงทุนค้าขายก็ถือว่าอาจจะมีจังหวะดีๆเกิดขึ้นนะคะเรื่องของลูกหลานเรื่องของคนอายุน้อยนำมาซึ่งการเงินการไปร่วมหุ้นกับคนอายุน้อยหรือว่ามีการชักนำกันนะการทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานอดิเรกงานที่เพิ่งริเริ่มนะคะหรือว่าเป็นความสนใจเฉพาะส่วนตัวเราเนี่ย ถือว่าดีนะบางคนได้ไปเกี่ยวข้องกับงบประมาณเยอะนะคะการดูแลงบประมาณ เกี่ยวข้องกับเงินก้อนใหญ่อาจจะไปดูแลอาจจะไปทำงานเพื่อควบคุม การใช้จ่ายอย่างนั้นก็ได้นะหรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินก้อนใหญ่นะเช่นการไปเป็นหนี้สินหรือว่าการจะต้อง เป็นภาระอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับตัวเราที่จะเกิดขึ้นก็ได้หรือมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ในบางท่านด้วยนะคะสำหรับในส่วนของการเงินนะเดือนนี้ถือว่ามีมาตรฐานที่ดีนะก็ต้องบอกว่าช่วง 1-15 กันยายนนะคะ สำหรับมุมของดวงดาวนะคะบ่งบอกได้ว่านะ ชาวพฤษภเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้ร่วมงานกับคนอื่นนะการฟอร์มทีมการร่วมหุ้นอะไรเงี้ยการที่ไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นในเรื่องการเงินนะคะแต่ทีนี้ว่าดาวที่เกี่ยวข้องกับ วินาศก็คือเรื่องที่คาดไม่ถึงเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องความผิดหวังอะไรพวกเนี้ยมันก็มีมาตรฐานเป็นมหาอุดด้วยเหมือนกันนะมันไปอยู่รวมกันอยู่ในภพปุตตะอยู่คู่กับการเงินเลยดังนั้นเนี่ยนะคะในส่วนหนึ่งเนี่ย ถ้าหากมีเกณฑ์ในเรื่องของการทำสัญญานะการตกลงจะรับจะจ่ายเงินกันหรือการเก็บเงินลูกค้ารายใหญ่นะคะการทวงหนี้อะไรต่างๆแนะนำว่านะคะควรทำให้สำเร็จเสร็จสิ้นก่อนวันที่15กันยายนนะเนื่องจากหลังวันที่15กันยายนไปนะคะดาวพุธก็มีแนวโน้มไปในทางที่จะเดินช้าลงนะคะเดินวิปริตอีกครั้งหนึ่งนะดังนั้นเนี่ยจะเป็นผลในเรื่องของความเลทความล่าช้าในเรื่องการเก็บเงินการได้เงินนะซึ่งลาภผลเนี่ยมันก็อาจจะมีมาจริงแต่ว่าในส่วนหนึ่งอาจจะต้องประสบปัญหาในเรื่องของการได้ไม่เต็มนะเช่นอย่างบางคนเนี่ยถูกรางวัลถูกหวยแต่ว่าถูกหักอะไรเงี้ยได้ไม่สมได้ไม่เท่าจำนวนที่คิดนะคะเรื่องของการถูกผิดสัญญาในบางส่วนนะก็ต้องมีส่วนอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะถือว่าในส่วนดีก็ดีแต่ในส่วนที่เป็นเรื่องอุปสรรคมันก็มีด้วยเช่นกันนะคะนอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของ การงานที่ชาวพฤษภดูแลที่ทำอยู่นะคะก็นะกำลังจะ เดินถอยหลังนะลาภผลที่เคยอยู่ในเรือนการงานเขาเดินถอยหลังนั้นเนี่ยเรื่องของการงานอาจจะเริ่มมีสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะซึ่งดาวพฤหัสนะอันอยู่ในเรือนการงานเนี่ยนะเขาเป็นลาภผลตอนเขาเดินดีเนี่ยเขาส่งผลให้ชาวพฤษภเนี่ยมีการงานที่ดีนะคะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นนะแต่พอเขาเดินถอยหลังนะคะกำลังจะเดินเข้ามาปะทะกับดาวเสาร์นะส่งผลในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเริ่มนะคะชัดเจนขึ้นในประมาณ เดือนตุลาคมนะคะเนื่องจากดาวเขาจะมาชนกันดังนั้นเนี่ย มีผลในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงทางการงานที่เราอาจจะต้องเริ่มรู้สึกแล้วนะคะเช่นถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวอาจจะเริ่มรู้สึกว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบการค้านะเริ่มต้องหาลูกค้าใหม่ๆมาหรือบางคนก็พิจารณาในการที่จะเช่าจะเปลี่ยนสถานที่การย้ายที่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะรวมไปถึงคนที่ทำงานองค์กรนะมีแนวโน้มในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงองค์กรเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานหรือการย้ายงานเปลี่ยนงานก็ได้เหมือนกันนะซึ่งกว่าที่ดาวพฤหัสคือดาวลาภผลจะเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณ7พฤศจิกายนดังนั้นในช่วงเดือนตุลาคมทั้งเดือนนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเรื่องของเป้าหมายเรื่องของสิ่งที่วางแผนไว้อาจจะมีความพลิกผันได้และรวมกับสิ่งที่บอกก็คือดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินจะมีการเดินวิปริตนะในช่วงประมาณหลัง15กันยายนไปนะคะก็ส่งผลให้เรื่องการเงินนะคะอาจจะเขาเรียกว่าถ้าไม่รีบเก็บให้เรียบร้อยไม่รีบจัดเจ็บจบไม่รีบอาจจะต้องยอมเสียอะไรบ้างเพื่อให้เขาจ่ายเงินให้อย่างรวดเร็วต้องเพิ่มส่วนลดต้องอะไรเงี้ยเก็บเงินเร็วๆมาก่อนนะคะจะดีกว่านะเพราะว่าถ้ายืดเยื้อออกไปนะแล้วในช่วงประมาณ กันยาตุลาเนี้ยก็จะมีเรื่องของความล่าช้าทางการเงินเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะในการลงทุนการค้าหรือในการลงทุนธุรกิจใดๆนะช่วงเวลาดังกล่าวนะคะเหลือเผื่อทุนไว้บ้างนะคะแล้วก็ การทำงานร่วมหุ้นกับคนอื่นนะคะก็ดูแลเรื่องสัญญาเรื่องข้อตกลงให้ดีเนื่องจากมีเกณฑ์ของการผิดสัญญามีเกณฑ์ของการล่าช้าเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนเจ้านายนะคะก็ถือว่าจะมีกำลังลดถอยลงด้วยเช่นกันนะอาจจะรู้สึกว่า ผู้สนับสนุนผู้คุ้มครองผู้ที่ให้คุณกับเรานะมีการ drop หรือถอยกำลังลงนะคะเนื่องจากนะพฤหัสนะคะก็ถอยกำลังลงดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะกลับมาใหม่แต่ยังไม่ใช่ช่วงตุลานะก็ต้องรอเวลานิดนึงนะคะชาวพฤษภเนี่ยมีดาวพุธนะคะเป็นดาวการเงินกับการลงทุนนะซึ่งดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่ค่อนข้างเดินช้าเดินเร็วสลับกันนะคะความเดินช้าของเขาก็คือหยุดเดินก็ได้ถอยหลังก็ได้ดังนั้นเนี่ยในรอบปีจะสังเกตดูว่าชาวพฤษภนะคะก็จะการเงินจะบางทีสะดุดสะดุดเป็นช่วงเดี๋ยวพอเดินหน้าก็เดินรวดนะแล้วเดี๋ยวก็บางทีก็มีติดได้อีกนะคะซึ่งในปีนี้เนี่ยเขาวิปริตมาหลายครั้งแล้วนะคะ และครั้งที่กำลังจะถึงนี้นะคะก็คือตั้งแต่วันที่15กันยายนถึงประมาณต้นเดือนตุลาคมดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าชาวพฤษภนะคะหลังจากที่2คลิปก่อนนะดาวการเงินค่อนข้างดีนะบางคนมีโชคมีลาภบางคนก็ถือว่าพอผ่านได้นะมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วยดังนั้นเนี่ยในช่วงนะคะหลัง15กันยายนก็เตรียมตั้งรับเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะสำหรับในคลิปหน้านะคะก็คงจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวข้องกับเรื่องดาวใหญ่ที่จะย้ายนะประมาณปลายเดือนกันยายนนะคะก็คือดาวพฤหัสกับเสาร์นะเขาก็จะมาปะทะกันอยู่ในเรือนสุภะของชาวพฤษภนะคะภพสุภะก็เป็นภพในเรื่องของ ความเจริญงอกงามความเจริญก้าวหน้าเรื่องของสิ่งที่วางแผนไว้นะเมื่อมีดาวคู่ศัตรูเกิดขึ้นนะคะก็จะส่งผลอย่างไรบ้างนะเพราะว่าคู่นี้เป็นดาวใหญ่ทั้งคู่นะคะรวมถึงก็สามารถส่งกำลังไปที่ราหูที่ทับลัคนาเราด้วยนะโดยรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะคะสำหรับเดือนนี้ประมาณนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ